สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะทางช่อง YouTube มาเบิ่งงัวครับ มาไล่งัว อยากมันออกนอกเนาะ เมื่อเช้าได้ตามนะครับรอบหนึ่ง ครับขนาดมากครับเดี๋ยวจะไล่มันไปทางผีก่อน เพราะว่า อยากมันออกไปนะครับเมื่อเช้า ประตูเสือขาด มันออกไปพูดครับ ออกไปหมู่บ้านเนาะเขาโทรมาตาม ไอ้ไปไล่เอา นี่นะครับ นี่คือ ชีวิตที่อยู่ในนอร์เวย์นะครับเนาะ วันนี้บ่ใครบ่มีคนอยู่เฮือน พากันไปขายดอกไม้ครับ ไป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  เฮ้ยไป go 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 ไป go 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 มันเป็นงัวน่ะนะครับว่างัวสาว งัวสาว ผึ่งเอาออกจากคอกครับเพราะว่าหน้าหนาวนี่โอ้ปนาวปากหน้าหนาวนี่มันอยู่อันนี้ อยู่ในคอกนะครับเนาะ มันบ่มี บ่ได้ออกมาข้างนอกมีแต่หิมะครับมันบ่มีหญ้าให้กินเขาก็เลี้ยงแบบโรงเรือนปิดนะครับ ตอนนี้ มันได้ออกมามันอาจจะตื่นในจักหน่อยเพราะว่ามันได้มาอยู่ ในแสงมีที่มีแสงข้างนอกเนาะปกติก็ สิอยู่แบบ อยู่แต่ในโรงเรือน มันบ่มีไอ้แสงนะครับมันอาจจะตื่นแน่เป็นงัวสาวอยู่ แต่คอยอะไรครับ ถ้ามันตื่นแตกยากอีกเนาะพี่น้อง แห่งแต่บ่มีใครไปอยู่ครับ เบิ่งยาก โอ้ยมันหูบอลออกครับมันลงหนามเนาะ นี่ครับมันไปบอลหนีมันบ่มีหัว มันลงหนามครับ ไปแล้ว หูจักบอลไป หูจักบอลไปบอลมาครับ <laughs> ประตูอยู่ทางนี้นะครับพี่น้อง โอ้ขามหัวทางนี้สงสัยจะได้ไม่เห็นหัวบอลนี้อีกกับบ่จัก คอมไหมคอม คอม คอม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  คอม คอมมัน คอม คอมมัน คอม คอม นี่ครับประตู อยู่นี่เปิดมาสิเขาบ่ประตูมันจะไปทางหนานะคุณกับประจัก <laughs> ดูก่อนดูก่อน เมื่อเช้าก็ บ่แม่นมื้อเช้ามื้อเที่ยงครับ หมอก็มาเนาะมาต้อนงัวหน่อย แล้วก็ ไอ้มาจี้เขาครับว่าเขาออก เดี๋ยวไปซอยหมอ โอ้โดนล็อกหลายชั้นเชียว เดี๋ยวไปซอยหมอนะครับ ออกจะได้ระบาดนี่ เขาคือมัดแน่นแท้ สิมาให้คนละทางนี้ เข้ามาเข้า เข้า ลองไล่ก่อนครับมันจะไปทางหนามไปทางพี่ ปกติมันจะมีหัวอยู่บนนั้นบ่ได้เฮ็ดมาหลายปีเนาะ ต้นไม้ก็มีแต่แบบนี้แหละครับ อยู่นี่ มันหนาวเนาะพี่น้อง ต้นไม้มันก็เลย คือมีบ่จักชนิดครับ ผู้ใดติดตามผมมาก็จะฮู้ล่ะสิเห็นอยู่ สิลองไล่ไปทางพี่มันสิไปบ่ บ่อยากให้มันเข้ามาสวนนี่มันเฮ็ดหัวบ่ทันแล้วนะครับ มันสิออกไปทางอื่น ยามไปบ้านหมู่บ้านเขา มันต้องไปไล่มาเนาะ มันบ่ได้มีปลอกคอสิใส่ไฟฟ้าครับ ไป go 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 เฮ้ย go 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 ไป go ไหลแห้งก็บ่ได้ยามมันตื่นไป go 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 ไป go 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 ไปสิล่ะเฮ้ยไป go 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 ค่อยๆไล่ครับมันบ่เคยออกอย่ามันตื่น ท่านโมไปกับไปเหมือนครับ <laughs> ไหลงัวนะครับเป็นเด็กเลี้ยงงัว อยู่ต่างประเทศคือเก่าพี่น้อง ทุกปีครับ มาทุกปีคือเก่า เอาไปไปไป คลิปนี้เบิ่ง เร็วๆเลยนะครับเนาะ ไหลงัวเอาขอก ไปไปไปเฮ้ย เอาคอกเฮ้ย ไปโต ไปแต่แม่ ไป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  นาย นาย นาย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  ไป go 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 โอ้ ไปด้วยดี จะออกทางไหนดีคือเก่าครับผมไปสม โอ้บ่ไหว ต้องหาวิธีสมนะครับเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ทางที่มันมา ก็ลงมานี่ แล้วมันก็ข้ามน้ำ <laughs> โอ้ยตาย ทำไมเละเงี้ย บัว มันย่างตามน้ำบ่ครับเนี่ยวันนี้มันไปบ่ได้เด้พี่น้อง มันย่างตามน้ำมันทางพี่ก็บ่จักแล้วก็มาขึ้นบ่อนนี้ มันน่าสิย่างตามน้ำมาครับ น้ำมันบ่เลิกปานใดแต่บ่อนนี้ลงยากแต่ก็มีห้อยลงเด้ครับนี่ ลงไปนี่ มุดดุดอยู่แถวนี้แหละครับลงไปนี่ มันอาจจะสลาดเนาะพี่น้อง <laughs> อาจจะได้มาเฮ็ดหัวอยู่ครับ โอ้ เขาย่างมามันก็สิมาตามเฮาได้บ่านี่ รถก็จอดอยู่พุ่นมาครับบัดนี้ย่างไปเอารถได้บ่านี่โอ้ โอ้เมื่อยแล้วล่ะครับ ย่างขึ้นย่างลง วันนี้หญ้าว่าได้ขึ้นเนาะครับเนาะ มาเกียร์ แล้วก็ว่านเม็ดหญ้าใหม่ หญ้ามันจะขึ้นปะได้ พวกเขาก็บ่ได้ไปขึ้นพี่น้องเลย ยังบ่ว่างไปขึ้นเลย เอาให้เบิ่งวิวบรรยากาศข้างหลัง ผมบ่ได้เอาหญ้า ที่เป็นหญ้าหมักมาให้มันกินเนาะครับเนาะแต่มันมีหญ้ามันก็อาจสิอยู่หญ้าบ่มี บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว อยู่นี่หาไปอีก เข้าใจ เข้าใจปะ <laughs> อยู่นี่นะ ไปแล้วครับทุกคน ฝาก เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สำหรับ ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับ ทาง YouTube นะครับเนาะโอ้หลอดครับเป็นหัวไฟฟ้า เดี๋ยวไฟช็อต เดี๋ยวเราจะกลับไปเอารถกลับคืน อยู่นี่ ห้ามเด้อ อย่าไปเอารถกันครับ โอ้ เศร้าเศร้าเศร้าคือกัน อันนี้ก็ย่างขึ้นเนินนะครับ เดินขึ้นเนินเด้อพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ ต้นไม้ขึ้นเร็วเร็วพี่น้องเอ้ย แดดออกแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว อันนี้ หน่วยสน หน่วยสนครับ แดดออกแป๊บเดียวขึ้นแล้วต้นไม้เขียวหมด ภูเขา มันเลยย่างขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวมื้อว่างๆเนาะ ว่างๆแดดๆเนี่ยแต่ถ้ามันแดดมันก็จะมีอันนี้นะ มันก็จะมี พวกแมลงครับแมงหลายหลายเด้ บิน เป็นสานๆอยู่ครับ อยู่ยาก นี่จะเป็นสกูตเตอร์ สกูตเตอร์ครับสกูตเตอร์ น่าจะเป็นคันใหม่คันนั้น อันนี้คันเก่า ไปแล้วครับทุกคนเด้อ ไปแล้วครับ ฝาก กดติดตามให้ด้วยครับฝากดูโฆษณาให้ด้วย ทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อย ทาง YouTube นะครับ อันนี้รถ ไว้แต่ขนงัวครับขนหมาก็ได้ ไว้แต่ลาก เป็นรถลากเนาะ เขาก็จะมาเอารถเขาจอดทิ้งไว้นี่ เมื่อกี้ก็ยางออกไม่พ้นนะครับเอาออกไม่พ้นเอาขึ้นมาอีก <laughs> โอ้ ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย